สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงเชาวน์ฟาร์มครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับนะฮะ ตั้มวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ กับบรรดาอนาคตพ่อพันธุ์แน่นอนครับช่วงฤดูกาลนี้เป็นช่วงฤดูกาลแห่งการผสมครับ นะเป็นช่วงฤดูกาลที่คุณผสมแล้วมันก็จะไปคลอดประมาณเดือน9ประมาณเดือน9ประมาณเดือน10ใช่ไหมมันก็จะประมาณปลายฝนต้นหนาวก็จะพอดีโป๊ะเชะเลยนะครับ ชอบตัวไหนนะฮะชอบน้องเบอร์อะไรนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 หรือในช่องทางแชทได้ครับนะวันนี้มาโป๊ะตัวแรกเลยครับวันนี้คุณได้เห็นเต็มๆนะตาม กะจังหวะเวลาที่อาหารมาลงพอดีนะครับนะแล้วก็แน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการกิน หญ้าหมักนะครับเป็นหญ้าหมักนะนี่หญ้าหมักก็คือเป็นพวกหญ้ากินนีตั้มหมักนะครับประมาณ2เดือนนะครับก็ได้กิน น้องๆชอบด้วยแล้วก็แน่นอนครับมีฟางให้กินด้วยหลายคนบอกว่าเอ๊ะที่ลุงเชาวฟาร์มวัวหย่านมมากินฟางอย่างเดียวเหรอหญ้าก็กินได้กินได้ทุกอย่างนะครับนะฮะก็จะเป็นของดีของเขาเลยแต่ส่วนใหญ่ตั้มก็จะมีฟางกองไว้รอแล้วนะครับ ตัวนี้เบอร์73นะฮะใครๆก็อยากจะเห็นช่วงลำตัวแล้วก็เรื่องของบั้นท้ายอันสะบึกสะบึมที่ทุกครั้งเวลามาเห็นก็จะเห็นแค่ช่วงแนวสันหลังหรือว่าหน้านะเพราะว่าเป็นวัวที่เชื่องมากจะเดินตามตั้มเสมอนะครับสำหรับเจ้าเบอร์ 73/66 ตัวนี้เป็นลูกเจ้าดวงดาว3437นะครับเป็นวัวเฟรมกลางแต่กระดูกกลมใหญ่มากนะครับนะฮะ หลังนะครับเบลเลอร์เทอร์แบบนี้นะครับกับวัวไซส์ประมาณขวบหนึ่งนะฮะก้นไม่ต้องกลัวเลยเฉิดฉายมากมาอีกแล้วพูดชมไม่ได้เลยหันมามองอีกแล้วนะครับชมไม่ได้หันมามองอีกแล้วตะโหนกเม็ดสีอลังการมากนะครับ ในช่องทางนี้ท่านเห็นอาจจะเห็นว่าตัวเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใหญ่ลองมาชมตัวจริงได้ตั้ม confirm ว่าไม่ธรรมดาบึ้มบั้มมากนะครับบึ้มบั้มมากกับขนาดเนื้อตัวกับวัวไซส์ประมาณ1ขวบนะครับสำหรับเบอร์ 73 เพราะฉะนั้นใครอยากได้อัตราการผสมติด 80% up เชื่อตั้มหาพ่อพันธุ์ดีๆของเจ้าฟาร์มไปไว้ติดในคอก 80% up ต้องมีให้ท่านอยู่แล้วนะฮะสำหรับการที่มีพ่อพันธุ์เอาไว้1ตัวหมดปัญหาเรื่องของ การจับสัตว์นะครับหรือว่าเรื่องของ บรรดาน้ำเชื้อคุณภาพทั้งหลายนะครับก็ลองดูได้สวัสดีครับคุณจินมณีรัตน์ คุณจินมณีรัตน์สุขการนะครับสวัสดีคุณเบสนะครับ FC จากลำปางอ้ออย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่สำหรับหนุ่มหล่อ ตัวสีแดงๆไปทั้งล่างนะครับและแน่นอนครับในเหล่าพันธุกรรมนะฮะ สีแดงทุกท่านรู้อยู่แล้วครับนะว่าตั้มเป็นคนชอบวัวแดงแบบว่าไม่มีพวกแซมสีขาวๆเพราะนั้นพวกนี้มันจะตกสู่เหล่าไปสู่ลูกๆหลานๆยายๆนะครับแน่นอนเลยทีเดียวนะสำหรับวัวบราห์มันแดงเจ้าฟาร์มนะครับเพราะในสายนี่ตั้มคัดสายเป็นวัวแดงมาเต็มข้อเลยนะฮะนี่เลย นี่คือเจ้า73นะไปกันต่อเลยวันนี้ตั้มสตาร์ทด้วยวัวแดงก่อนเลยนะฮะสตาร์ทด้วยวัวแดงเลยต่อมาครับนี่ครับเบอร์55นะครับหลายท่านมาเที่ยวแล้วก็จับตาตัวนี้มากนะครับ มีบางท่านมาปุ๊บแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องของกีบนะครับกีบคือกีบเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าทรงเพราะว่าตั้มไม่ได้ตัดแต่งนะแต่ว่าก่อนเคลื่อนย้ายตั้มก็จะตกแต่งให้นะครับปกติเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าวัวเดินไม่ดีก็จะเขาเรียกอะไรหรือว่าเจ็บก็จะไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นะครับจะได้ไปอยู่นู่นเลยซองข้างหลังเพื่อทำการรักษานะฮะเพราะนั้น ตัวของวัว body เบอร์55เนี่ยปกติขาเขือปกติดีนะครับยกเว้นอย่างเดียวยังไม่ได้แต่งกีบนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย มีหลายท่านบอกว่ากีบมันเป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรครับมันยาวครับนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยครับนะก็ตกแต่งนิดเดียวก็สามารถที่จะเอาไปเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์ของฟาร์มท่านได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ก็ตกแต่งนะครับเพราะนี้ตั้มไม่ได้ตกแต่งเข้ามาเลยนะฮะแล้วก็กีบที่มันเป็นกว้างๆตรงกลางเนี่ยถือว่าดีมากนะเวลาเหยียบปุ๊บก็จะสามารถเอาดินออกจากตัวในกีบได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง พ่อพันธุ์ชั้นเลิศนะครับเบอร์ 55/66 นะฮะถ้าใคร ต้องการศึกษาเรื่องกีบก็แจ้งตั้มได้นะตั้มมีคลิปบอกว่าวิธีการดูกีบดูไงให้สมบูรณ์แบบนะครับอย่างเงี้ยกีบเขาเรียกว่ากีบยาว นะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่ากีบยาวเพราะฉะนั้นก่อนไปก็จะตกแต่งให้เพื่อไม่ให้เป็นภาระที่ปลายทางนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าเลดแมนเป็นวัวยักษ์ใหญ่นะครับ เป็นวัวยักษ์ใหญ่ต้องรอเวลานะครับ เป็นวัวโครงสร้างสูงหนานะครับ เม็ดสีแจ่มนะครับ เครื่องครบนะครับสำหรับเจ้าเบอร์ 55/66 มีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่ตัวเดียว ยาวยาวมากนะต่อมาครับนี่เบอร์ 60 ครับ ตัวนี้เป็นลูก CT นะฮะ ทั้งสองตัวนี้เป็นแม่นอกทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูก CT เป็นวัวที่อวบอันนะครับอวบอันเม็ดสีมาแบบว่าโหดนะครับโหดโหดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนะฮะเป็นวัวที่ใครๆก็อยากได้แม่เหล่าลีนาวตัวนี้ครับ พ่อก็เป็นCT 1/7เป็นสายของเล8/9นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะมีติดสายเป็นลีนาวแม่อันดับหนึ่งของโลกไปด้วยนะครับสำหรับบราห์มันแดงตัวนี้ เป็นวัวที่ลึกเลยนะ แล้วก็ยังยับย่นไปได้อีกนะครับ ยังยับย่นได้ไปได้อีกตั้มก็อยากจะเข้าไปถ่ายข้างในนะ แต่ว่าวัวมันชอบมาเล่นแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นภาพเฟรมใหญ่ๆนะครับนะฮะไม่เห็นภาพเฟรมใหญ่ๆแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมก็จะเข้ามาเล่นอยากเข้ามาเล่นด้วย นี่เลย ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้เบอร์ 60 นะ อยากเข้ามาชมก็ติดต่อได้ที่ 0915215332 นะครับ ไปกันต่อกับวัวรุ่นเล็กครับนะฮะ เบอร์ 78 นะครับ ตัวนี้เบอร์ 78 ตัวนี้เป็นลูกเจ้าฮาเล่คล้ายๆที่อยากได้ลูกฮาเล่เพศผู้นี่ครับตั้มมีหนึ่งหน่อนะครับ มีแค่หนึ่งหน่อ แต่เป็นหนึ่งหน่อที่ทรงพลังมากๆสำหรับเพศผู้ตัวนี้นะ เนื่องจากมันเป็นวัวไซส์ขวบหนึ่งที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะ แล้วก็ยาวๆ แต่มันจะผิดกับฮาเล่ที่ตั้มมีเพราะมันเป็นวัว gen ใหม่มันลึกครับ มันลึกลงมากนะฮะ ลึกลงมากแล้วก็ที่สำคัญเลยหนังเนี่ยยับย่นแบบนี้เลยลูกเจ้าฮาเล่ตัวนี้เบอร์ 78นะครับ หนังนี่ยับย่นไม่รู้ยับย่นไปไหนนี่ฮะ ยืนนี่เลย มันลึกมากครับ เป็นลูกฮาเล่ที่ลึกมากตัวนี้นะครับเบอร์ 78ตะนงตะโหนกนี่ตรงหน้าแข้งขานี่โหดมากนะครับ แข้งขานี่โหดมาก บอกเลยว่าไอ้เจ้าเบอร์ 78ดีเอาไป X สเปคกับวัวเทานะฮะเพื่อเพิ่มเรื่องของค่า ADG ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็แน่นอนอัตราสมติดก็ดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับนะฮะคุณยูทีฮันนะครับ น้องเมเอเอสวัสดีครับนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วก็ขอบคุณครับที่กดไลค์และกดแชร์กันอยู่นะครับ ขอบคุณจริงๆ หล่อมากนะวันนี้นะเบอร์ 78 อัปเดตอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ขนาดนี้เลย วันนี้เหมือนดูเนื้อตัวจะเริ่มสะพรั่งความหล่อมัดกล้ามออกมาให้เห็นแบบเต็มตากันแล้วนะครับสำหรับเบอร์78 ลูกเจ้าฮาเล่358/6 ตัวนี้นะครับเนี่ยโหเป็นไงหนาไหมลึกนะ ลึกมากๆเลย นี่ไฟ1ขวบนะอัตราสมติดไม่ยากครับนะฮะต้องมีพ่อพันธุ์ดีๆของเจ้าฟาร์มไปติดไว้ในคอกหนึ่งตัวนี่ครับ อย่างหนาเลยหล่อหล่อมากๆ gen ใหม่หล่อจริงอ่ะแล้วก็มาดูใครชอบ วัวสไตล์ดัตตันนะครับ ตัวนี้เบอร์ 79 เมื่อกี้ 78นะนี่ 79วัวไอ้เจ้า 79 เนี่ยเป็นลูกดัตตันที่ มันไปเสริมเรื่องของกระดูกนะครับกระดูกกับบั้นท้ายนะฮะใครบั้นท้ายรีบๆนะ กระดูกไม่ใหญ่นะครับตั้มแนะนำตัวนี้เลย นะครับแนะนำตัวนี้เลยเบอร์79นะครับแนะนำตัวนี้เลยเบอร์79ก็เป็นวัวหนึ่งตัวที่กำลังขยายร่างขยายโครงสร้างออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับนะฮะมีใบหน้าความเป็นเพศผู้ดีอยู่แล้วนะครับมีใบหน้าความเป็นเพศผู้ดีอยู่แล้วแล้วก็มีแข้งขากีบที่สมบูรณ์แบบเนี่ยครับนะแต่ตัวนี้โดนตัดแต่งแล้วนะเนี่ยครับจะสวยแล้วก็ไม่ยาวมากจะอยู่ในทรงตัวเองเมื่อกี้เห็นกับเบอร์55ไหม55ยังไม่ได้แต่งนะก็จะดูเป็นวัวแบบทรงเรียกอะไรอ่ะดูแบบขากีบยาวๆหน่อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาตัดแต่งปุ๊บมันก็จะยืนปักแบบนี้แหละนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากก็เราทำ barber ให้ก่อนออกไปจะได้ไม่เป็นภาระที่ปลายทางตัวนี้เบอร์79ถ้าสนใจก็ติดต่อ 0915215332 เช่นเคยนะครับสวัสดีครับชวนชมสวัสดีครับ ไปกันต่อกับนี่ สุดหล่อของตั้มวันนี้หางเริ่มงอกขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเบอร์67นะ ผู้หางเขาขาดนะครับนะฮะก็เลยทำให้พ่อหนุ่มรูปหล่อของตั้มเนี่ยดูเป็นวัวหางสั้นนะแต่จริงๆผู้หางขาดเดี๋ยวรองอกนะครับสำหรับเจ้าเบอร์67นะครับเบอร์67วัวตัวนี้นะครับเป็นวัวที่สมบูรณ์แบบตัวหนึ่งเลย เอายานมมาอวดหน่อยยานมต้องอวดด้วยเหรอ ของโชฟาร์มไม่อวดนะเอาไปงานสนามก็พอได้นะพอได้นะเดินสนาม <laughs> ไปเดินสนามรอบนี้ก็อลังการอีกแล้ววงโชฟาร์มเอาไป6ตัวเก็บมา6รางวัลเก็บมา5รางวัลแม่จะพูด6รางวัลก็ไม่ได้เก็บมา5รางวัลนะครับก็ไม่ได้ไปอวดนะแต่เพียงว่าวัวมันเดินสนามแล้วกรรมการชอบก็ว่ากันไปนะครับนะฮะเห็นไหมยาวไหมยาวมากเลยนะสำหรับเบอร์67สวัสดีปีใหม่ครับคุณณรงค์ครับสวัสดีครับนะฮะเนี่ยเป็นวัวยูนิฟอร์มรุ่นใหม่เลยนะครับยาวนะครับแข้งขาดีองศาลึงสวยนะครับไข่เคย2ใบตกดีมากแล้วก็ดูเหลี่ยมตัวนะครับมันไม่ใช่แค่ลึกและยาวอย่างเดียวสิมันต้องไปดูตรงส่วนนี้ด้วยนี่ เป็นไงหลังแข็งปากหนาๆตรงๆแบนๆแบบนี้นะครับในเบอร์67ลูกเจ้าเจนนิ่งนะครับเมื่อวานตั้มพาไปดูรุ่นพี่เขาแล้วนะที่เป็นรุ่นพี่วันนี้พามาดูรุ่นน้องครับนะฮะไซส์1 ขวบเพราะฉะนั้น ใครมาดูก็บอกว่าโอ้โหมันยาวมันยาวมันหนาขนาดนี้นะครับก็เป็นลูกเจ้าเจนนิ่งเนี่ยครับนะฮะเลยได้พันธุกรรมที่ตั้มบอกแล้วว่าถ้าได้เพศเมียเก็บให้หมดนะครับถ้าได้เพศเมียเก็บให้หมดตัวนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ได้ลูกจากเขานะก็เก็บซะนะครับเก็บซะนะสำหรับใครที่ได้พ่อพันธุ์ตัวนี้เพราะมีตัวเดียวครับลูกเจนนิ่งที่ออกมาในรอบนี้นะครับเบอร์67นะฮะ เดี๋ยวมาชมตัวนี้เบอร์129นะครับคาเซมิโร่ตัวนี้มีเจ้าของไปแล้วลูกเจ้ากัปตันนะครับก็พามาให้ท่านเจ้าของชม ความหล่อนะครับเจ้าของ จะรับประมาณเดือนหน้านะครับนี่ก็พามาเยี่ยมชมครับกับคาเซมิโร่ตอนนี้วัยประมาณ2 ขวบนิดๆนะครับ2 ขวบนิดๆลูกของกัปตัน BRC นะฮะกัปตัน ยืนอย่างหล่อเนื้อบั้นท้ายมโหฬารมากๆนะครับก็ต้องขอ อวยเลยครับนะฮะสำหรับท่านเจ้าของใหม่ที่ตาแหลมมากนะครับบั้นทงบั้นท้ายสะบึมมากสำหรับวัววัย2 ขวบกว่านะวัว2 ขวบนิดๆตัวนี้นะครับนะฮะเนี่ยทรวดทรงองค์เอวนะครับได้ถ้าได้มาเป็นพ่อพันธุ์หลักแล้วก็ได้เพศเมียได้รูปทรงแบบนี้จบ งานดีเลยงานดีมากๆสำหรับเจ้าคาเซมิโร่นะฮะเบอร์129ตัวนี้เนี่ยดู เหลี่ยมโมโหลานมาก คุณพานุพงศ์ อยากสอบถามราคาตัวไหนทักแชทหรือว่าติดต่อที่ 0915215332 ติดต่อช่องทางนั้นนะครับให้ตั้มนิดนึงครับนะฮะไม่ต้องกลัวครับเราคนเลี้ยงวัวสบายๆคุยกันง่ายๆนะครับ นี่ครับท่านเจ้าของใหม่ได้ชมนะฮะโอเค ต่อมาครับก็จะมาเป็นวัวไซส์2 ขวบขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะเป็นวัวที่ประหยัดเวลากับ ทุกท่านที่จะเอาไปเพิ่มอัตราผสมติดเพราะว่าอีกประมาณสักพักนึงก็จะเตาะแตะก็จะเริ่มอึดๆขึ้นคอมแล้วตัวนี้เบอร์122เป็นลูกกัปตันเหมือนกันแต่เป็นวัวลูกกัปตันที่โบ๊ทคุณเหมือนกันเลยนะกับเมื่อกี้เบอร์129กับคาเซมิโร่เบอร์122ตัวนี้ มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของ pigment นะครับนะฮะเครื่องครบทั้งล่างนะครับเครื่องครบทั้งล่างเนี่ยแล้วกินฟางเก่งๆเนี่ยขนาดต้องเอาหญ้าหมักมาให้ใกล้ๆก็ไปกินฟางมาพ่อคุณนะครับก็ไปเขาเล็มหญ้าสดแล้วก็ไปเล็มฟางนะแล้วแต่เขาเลยนะครับเนื้อตัวนะฮะ ความทะมัดทะแมงแบบนี้ก็เหมือนกันวัวประกวดตั้มใช้ตัวรัดหลังช่วยจัดการเรื่องของแมลงดูดเลือดแล้วก็เรื่องของยุง พวกวัวหย่านมหรือว่าเป็นแม่พันธุ์นะครับตั้มก็ใช้รุ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะสังเกตเลยทุกข้อตั้มไม่มีมุ้งก็ใช้ตัวรัดหลังเนี่ยครับนะฮะช่วยจัดการเนี่ยกินไปเท่าไหร่มันก็ได้รับเต็มๆไม่ต้องโดนทอนออกจากพวกแมลงหรือว่าพวกปรสิตทั้งหลายนะครับสวัสดีครับคุณเบนซ์ คุณคมสันบอกว่าสวัสดีครับ ผสมแม่มา แบ่งมาครับอ๋อครับผมนะฮะครับ จะพยายามทำความเข้าใจก่อนนะครับนะฮะแบ่งมาเยอะๆได้ครับนะฮะสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับตัวนี้เบอร์122นะยาว ยาวเลยเหมือนเมื่อกี้เลยแต่มี pigment นะครับมี pigment นะครับต่อมาครับเบอร์141ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าโลมานะฮะเป็นวัวที่มีความพิเศษมากๆตรงส่วนของ body ความหนา เป็นวัวหนาพิเศษหนึ่งนะครับมีเป็นวัวที่มีความลึกพิเศษหนึ่ง ใครที่มีแม่วัวอยากจะเพิ่มความหนากับความลึก ให้ไปจบที่191เอ้ยตัวทีให้ไปจบที่ตัว141ตัวนี้นะครับ หมูตอนยังไงอย่างนั้นวัวเพิ่ง2 ขวบต้นๆแต่เนื้อตัวนี่อย่างกับไปเป็นพวกรุ่น senior 3 ขวบแล้วเลยนะครับมันหนาพิเศษหนามากนะครับหนาจริงๆวัวตัวนี้เรื่องระบบสืบพันธุ์ตั้มคัดไปหมดแล้วนะเรื่องระบบสืบพันธุ์ภายนอกใครเคยองศาลึงดีนะครับนะฮะสูงเป็นวัวสูงแต่เสียอย่างเดียวครับตั้มมีแค่ตัวเดียวนะครับมีแค่ตัวเดียวสำหรับ วัวหนาๆลึกๆพิเศษแบบนี้นะฮะนี่คือ เบอร์141นะครับนะสนใจก็ติดต่อที่ 0915215332 ครับ กินง่ายอยู่ง่ายไหมนะฮะอ่ะ ไปดูคุณชาย2 ขวบอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นลูกวัวเจ้ามิลเลียนครับนะฮะขออวดขออ้างนิดนึงเนื่องจากมันเป็นพ่อวัวที่ตั้มคัดทำประกวดแล้วก็เอามาใช้เป็นพ่อพันธุ์เป็นลูกเจ้ามิลเลียนนะครับนะฮะนี่เป็นลูกเจ้ามิลเลียนมิลเลียนก็คือหลานเป็นลูกฮาเล่อีกทีหนึ่ง นะตัวนี้เบอร์142นะครับเป็นวัวที่ครบเครื่องนะครับครบเครื่องมากๆใครที่ได้อยากได้ฝูงค่ายดีจีสูงนะครับอยากได้ความ smooth ครบเครื่องต้องเบอร์142นะครับตัวนี้ต้องขออ้างมิติเพิ่มขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันเป็นวัวที่สูงยาวหนานะครับสูงและยาวหนามากนะเวลาใครมาก็จะเห็นว่าโอ้โหนี่คือวัวที่มัน breed ในไทยเหรอใช่ครับตัวนี้คือวัวที่ตั้ม breed ในไทยตั้งแต่รุ่นพ่อเขานะครับนะครับพ่อเขาคือเจ้ามิลเลียนน้ำเชื้อมีนะครับน้ำเชื้อมีแต่ถ้าใครบอกทนไม่ไหวอยากจะได้เจ้าตัวนี้ไปเลยก็ติดต่อได้ที่ 0915215332 เป็นวัวที่แบบยาวแบบโอ้โห เวลาเดินนะยังหล่อถ้าไปอยู่ในบ้านรั้วบ้านใครนะแล้วแบบได้แบบนั่งชมแล้วจิบกาแฟจะรู้มันเดินแบบโหหล่อมากนะครับเบอร์142นี่หล่อมากๆเพราะฉะนั้นเป็นวัวที่ ไม่รู้จะใช้ว่าครบเครื่องกี่รอบนะไม่รู้จะวนยูเทิร์นกี่รอบหลายๆรอบเลยนะครับสวัสดีครับนะคุณคมสันครับสวัสดีครับ NFC ขอบคุณมากๆครับนะฮะเนี่ยครับหลังตรงเป็นบาร์มันทันสมัยนะครับแต่หลังตรงหนาๆขึ้นไปนอนนี่สบายๆเลยนะครับแต่ละตัวตัวนี้เบอร์142นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะสำหรับ สุดหล่อนะครับเบอร์142ลูกเจ้ามิลเลียนนะเพราะฉะนั้นไม่มีวัวตัวไหนแล้วครับที่มันจะสมบูรณ์แบบได้แต่ท่านสามารถบอกได้ว่าวัวตัวไหนเนี่ยเอาไปแก้ทางในฝูงท่านนะครับแบบไหนได้บ้างนะฮะนี่ก็ปีหนึ่งตัวครับที่คุณอยากได้ความ smooth ความสูงนะครับหลังกว้างๆนะครับความเจ้าเนื้อเอาไปใช้ได้นะครับเนี่ยไปใช้ได้คือวัวคุณเป็นวัวกระดูกใหญ่อยู่แล้วอะเอาตัว142ไปใช้จบ ง่ายไหมตั้มสูตรให้ง่ายเลยถ้าวัวคุณกระดูกใหญ่อยู่แล้วนะครับวัวสั้นนะครับวัวบางเอา142ไปใช้จบ นะครับนะอันนี้ใช้ง่ายๆเลยทางลัดส่วนเบอร์137ตัวนี้เอาไว้ก่อนขอแก้ขานิดนึงนะครับนะขอแก้ขานิดนึงพอดีขาทรงมันยืนเขาเรียกยืนไม่หล่อเนี่ยขามันยืนไม่หล่อนะครับก็ต้องขอแก้ทรงหน่อยเป็นลูกของ เซ็กซอนนะครับลูกเซ็กซอนนะฮะแต่ว่าเป็นลูกเซ็กซอนที่ค่อนข้างจะอวบแล้วก็บึ้มบึ้มมากบึ้มมากเป็น นานๆจะมีวัวเซ็กซอนสักทีเนี่ยบึ้มมากใหญ่มากเนี่ยเซ็กซอน นะครับเซ็กซอนกับเซ็กซันนี่ออกมาเป็นรุ่นเดียวกันนะแต่ว่าเปลี่ยนรหัสกันเฉยๆนี่คือเซ็กซอนที่สวยมากนะครับ <coughs> โอ้ยขอโทษนะครับ อ่ะก่อนจากไปนี่เลยครับ นะ สุดหล่อของตั้มขอลาแล้วก็ ให้ชมพระเอกนะครับของ คลิปวันนี้นะในคอนเทนต์วันนี้เจ้าเบอร์ 73นะครับวัยรุ่นไซส์ขวบแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันชอบตัวไหนนะครับก็แน่นอนคุณลงทุนไม่ได้ลงทุนแค่หลักหมื่นหลักแสนนะคุณได้กำไรกลับไปเป็นหลักร้อยล้านเพราะเราปรับปรุงพันธุกรรมมา50กว่าปีนะครับในการลงทุนลงไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณมาต่อยอดจากเงินที่100 ล้านขึ้นไปได้เลยนะครับกับพันธุกรรมของลุงเชาวน์ฟาร์มโอกาสหน้าเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับที่ ชมไลฟ์ในครั้งนี้สวัสดีครับ